กับสบายดียามเช้า กับสบายดีสุขุสุคนเด้อ FC ทุกท่าน ทุกทั่วโลกแล้วก็ทั่วประเทศ มื้อนี้ยินดีฮับชมช่องของแม่ต้าพี่น้อง แม่ต้ามาแต่เอางัวออกผูกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศฝนตกพี่น้อง เสียงรถปั่นข้าวทึนทันทึนทัน เขาเจ้าแก่ข้าวกันสนั่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแม่ต้ายังบ่ทันได้เกี่ยวข้าว แต่หมากแตงแม่ต้านี่พื้นเป็นพื้นพี่น้อง เพิ่นได้เจอน้ำฝน รุ่นน้อยก็ใหญ่ขึ้นเลยเด้พี่น้องเอ้ย ผู้สิพอใส่ปุ๋ยล่ะ ได้ใบคายหนึ่งเลย ใบคายสองก็เริ่มขึ้นมาเลย ใกล้สิพอใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้อง เฮาก็เด้ สิใส่ปุ๋ยก่อนเกี่ยวข้าวแล้วคะแนนนี่พี่น้องเอ้ย สิใส่เวลามาใส่ปุ๋ยก่อนเกี่ยวข้าวแล้วคะแนนนี่ ข้าวเฮาก็ยังบ่ได้เกี่ยว รอฟังเบิ่งพายุนี่แหละพี่น้อง พายุเข้าหรือว่าฝนตกนั่นแหละ เขาเจ้าว่ามื้อนี้มื้ออื่นแฮงสิแฮงว่าซั่น ซุมนี้พ่อตามาซักค้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ซักค้างเมื่อวานนี่กับน้องมิตร นะ กำลังยอดขาวขึ้นแล้ว เท้ามือแล้วนี่ อีก 2-3 วัน อีก 2-3 วัน ก็อันขึ้นค้างได้นี่นะพี่น้องเอ้ย พื้นและฝนตกมาใส่นั่นนี่ เพราะว่าเฮาพอได้ดูดน้ำใส่แน่เนาะ ดินมันก็ชุ่ม แถมผัดฝนมาตกใส่ เพิ่นว่าซั่น แต่กะสิบ่งามส่ำรุ่นก่อนเด้อ เบิ่งนี่ก็แม่ต้าว่า คาดคะเน เพราะว่ารุ่นก่อนมันฝนตกดุพี่น้อง เพิ่นถืกน้ำฝนมันสิเย็นเนาะ น้ำฝนมันสิเย็นกว่าน้ำเฮาหด แล้วกะมันได้ชุ่มชื่นตามฮากมาเลย อันนี้น้ำเฮาหดนี่มันก็สิบ่เย็นส่ำน้ำฝน ถ้าอันเสียบเมื่อวานนี่ มื้อนี้เท้าข้าง เท้าขึ้นข้างเลยนี่นะ โอ้ นั่น เท้าขึ้นเองเลย เสียบเมื่อวานนี่ได้นี่นะ มื้อนี้เท้าขึ้นข้างแล้ว สิเป็นหมากแตงขาวพี่น้องสองข้าง แบบหมากขาวแล้วก็แบบหมากเขียว อันนี้แบบหมากน้อย อันนี้แตงขี้ไก่ตัวนี้ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่าสิเป็นจังใดเนาะ สิส่ำใดรุ่นนี้นะ เฮาปลูกอะ มันก็ยากยากแน่พี่น้องเอ้ย โบกก็ยากหด ถูกหดหลายรุ่นนี้ รุ่นก่อนนะบ่ได้ถูกหดปานใด ถูกหดแต่ตอนปลูก นี่ถูกหดหลาย แม่ต้าหาบน้ำ ถ้าได้ลบถ้าได้เหล่า เพื่อสิได้กินได้ใช้ส่ำนี้ก็ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สู้ซน สมควร แต่เฮาก็บ่ได้ถอยพี่น้องเอ้ย เรื่องการผลผลิต หรือว่าการปลูกผัก จักหน่อยแม่ต้าก็สิได้ลงเกี่ยวข้าวคือกันแหละพี่น้องเอ้ย พู้นข้าวสุกแม่ต้าอยู่ลุ่มพู้น พู้น อยู่ลุ่มพู้น ข้าวสุก เมือหากินข้าวแล้วก็สิไปอันขุดจิหล่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บรรยากาศฝนตกเนาะ ครึ้ม ฝนสิมาอีกแล้วบ่จัก สิพาน้องนิดไปขุดจิหล่อ แม่ต้าก็ได้ ขุดมาใส่ตู้ไว้กินบัดเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาลงมือเกี่ยวข้าว เฮาก็สิบ่ได้หาอยู่หากินเนาะ เฮาก็ยากหลาย เลยสิไปขุดมาใส่ตู้ไว้ ใส่นึ่งเข้าตู้ไว้ บ่มีแนวกินเฮาก็เอาออกมาขั่วกิน พอบ่ได้ซื้อได้แลกหมู่ แนวหาได้ก็หากินพี่น้องเอ้ย ตามภาษาบ้านเฮา นอกบ้านนาต้องหาอยู่หากินเป็นธรรมดา จำเป็นต้องซื้อ แนวหาได้เฮาก็หาเอาพี่น้องเอ้ย ไปเด้อ เมือนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ตามท่งไฮ่ท่งนา ในนาสาวบัวไลเพิ่นก็แล้วหลายแล้วพี่น้อง พอคนแล้วหลายแหละ เกือบจะครึ่งท่งแล้วนี่ ของสาวบัวไล เพิ่นจ้างพี่น้องเอ้ย เพิ่นจ้าง 2 มื้อ 3 มื้อ 3 มื้อเพิ่นจ้าง แม่ต้านี่คือสิบ่มีเงินจ้างดอกพี่น้อง ปีนี้สงสัยสิได้เกี่ยวเอาเอง ขอเกี่ยวไปมื้อละ 4-5 ไฮ่แล้วไปเอง พาพี่น้องเมือนำกัน เมือกินข้าวพี่น้อง แกงเห็ดนำกันเด้อ กินนะเด้อพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเด้อบาดนี้ แกงเห็ด แกงใส่กันกับของแม่บ่ลุง แกงเห็ดแดงใส่เห็ดปวก แซ่บๆ นำกันเด้อ
กินข้าวเด้อป้าลุงเด้อ มาเด้อพ่อใหญ่เด้อ
พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อ แกงเห็ด แกงเห็ด เห็ดออกยามแล้ง ส่ำยามแล้งแล้วแหละ คันยามแล้งว่าฝนตก มื้ออื่นเจ้าว่าน้ำสิแตกแก่งน้ำมะ กูบ่จักมื้ออื่น เจ้าว่าฝนสิแฮงมื้ออื่น
เตรียมเก็บจิหล่อแล้วจ้ะ
<laughs> จิหล่อมันแฮงออกแซ่บบ่
พาโฉมหน่อยไปเก็บจิหล่ออยู่หน้าไก่เด้อ
โดย
ไป
บ่ได้ยากดอก มีแต่โดยโลด
นั่นน่ะหน่อยไป ให้น้ำซ้ำ
จิหล่อจักเพิ่นสิเอาหรือบ่เอาดอก โดย คือแต่
ของหมู่ก็จักเขาสิให้บ่ให้ ของไผนี่ของโชคแหละ หายบ่หายบ่จัก ยายแต่หมู่บ่ถาม โชคไปใช้มือ โชค
เบิ่งสิเบิ่งให้
เจ้าสิไปใช้มือ
อยู่เฮือนว่ะ ฝนตก ฝนตกบ่ไปอยู่เฮือน ไปบ่ได้
ตื่นบ่ตื่นทำไมงานเยี่ยม
มาส่งข้าวกระแดะ
ป้าแม่บ่ลุงกับน้องเม็ดไปหลาที่หลอกก่อนมาเนี่ย หาจีหลอกก่อนพี่น้องเอ้ย หาจีหลอกมาไว้ใส่ตู้
เออกูควรพอ เห็น
ทะเลงแกบอก
สบายดีพี่น้องเอาสลิงไปเอาสลิงไปแกะเอา
คน
ให้เอาเลย นะ ไปไปไปชอบ สามเนาะ
เอามาอยู่ มา
มันสลิงไปจอดไว้อยู่หมองมันโลด ไปซะแล้ว
เดี๋ยวไปก็เอาเขาไปซื้อกัน
มันก็มาจำเป็น
มาเบิ่ง
โชคกินเหรอบ่
ครับ อันนี้เช้าปอดรับปอดบ่ปอด ชก
โชคกินข้าวเลย
ไม่มันเปาะนะปะ
ไข่
นี่นะพอ
ไข่บ่แล้ว
น้องน้อยน้องวัน ก่อนบ่ได้มัน
เผ็ดนะคือบ่กินจะเอาขึ้นมาเผ็ดเนี่ย
อันยังกัดบ่อันนั้นน่ะคืออัน
มัน เข้าเหลือจนบาท
เงินมัดกินมันก็จะจับ
มันมัดกัดบ่เจ้าว่า
มัดกินใช้กระตึกดึกดื่นกลางคืนเนี่ยว่ามัดกินมัดกิน
แดงเป็นหวัน จักน่ะแดงเป็นหวันเลย
มันเลาะเตียงยันมามัดอยู่ทุกเตียงก็มีบ่จักมาเขา
ยุงบ่จัก ยุงกินบ่จัก
มันนอนอยู่แถวนั้นมาน่ะ
เอ้า
กินแกงเห็ดบ่
โรคอะไรอย่างบ่
ไม่คนเฮือนนะครับบอกใครไปตู้
ไปเองแล้วเขา
อ่ะมันครับ พาไปเมาก่อน พาพวกคนไปเมา แล้วที่ได้จักโมงโค
ก็เมื่อกินบักเกี่ยวกับ
กินมันอิ่มมาเด้อเขาเด้อตุนไว้ประมาณ2 โมงจะกลับ
เอาฉากมา
ตำลง
กำลงหาย
ตุนมันอิ่มๆเลย
งานมันก็ ตั้งเสาซื้อเพาะ
แม่มาลุงบอกร้านเช้าคือเขา
ตะละยางเซ่มาละ
ยางดอกเล็กนี้
ยังบ่ได้ทำไม่ได้คนละ300
ไม่เหลือคือของ เนี่ย
เขียดโม่มันจะยามนี้ ยาม
ฝนตกออกแล้ว
โอ้ย ชอบมึงโลดกูจะหลอกไปอึด2 โมงจังหน้าได้เลือดจำเลย
ตกเหนือ
ยันแต่ก็จะไปเอาก่อน
นอนสื่อสายก็
เฮ้ย มาถึงซอยได้ใต้โคมไปหาเห็ดกะ
จะให้กินมายังสวยอยู่ เมื่อหนึ่งซ้ำลูกประคำสวยอยู่ เขาขาขึ้นสุด น้ำมันสดสดนี่
มันหน่อย
น้ำยังน้ำยังนั่งอยู่
นี่แม่มาลง
เอาน้ำมาซะเลย
กินยังไม่อิ่มไว้ มากันไปเมากี่โล
จำอิ่มแล้ว
2 โมงเลยครับ
เอาพริกเนี่ย
เออเดี๋ยวแม่เอา2 โมงเดี๋ยวครับ
เยอะ
ว้ายไอ้กะทิเมาเป็นกุฏิหล่อแล้วคนโตเขาบริเกีย
ได้
ต้องได้คุยมันหลาย
มันบริอยู่ป่า มัน
อันนี้ก็สมาพระควรแม่ตาเขาลาจบคลิปแต่เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ่อกันใหม่เด้อพี่น้องสบายดีสุขทุกคนเด้อ